จากนวนิยายไซไฟสุดคลาสสิก สู่สุดยอดภาพยนตร์ไซไฟแห่งยุค ที่จะพาคุณทะยานสู่มหากาพย์สงครามข้ามจักรวาล กับหนึ่งวีรบุรุษ และคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะพลิกโฉมทั้งจักรวาลไปตลอดกาล หากพูดถึงต้นแบบของภาพยนตร์ไซไฟเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจอห์น คาร์เตอร์ หรือภาพยนตร์ไซไฟในตำนานอย่าง Star Wars คงต้องย้อนกลับไปในปี 1965 ปีที่นวนิยายไซไฟสุดล้ำเกินเบอร์ในยุคนั้นถือกำเนิดขึ้น นั่นก็คือ Dune ซึ่งเป็นผลงานจากปลายปากกาของแฟรงค์ เฮอร์เบิร์ตที่ผุดไอเดียสุดบรรเจิดพาผู้อ่านข้ามกาลเวลาไปยังอนาคตอันไกลโพ้น ในโลกที่ไร้ปัญญาประดิษฐ์ มนุษย์จำเป็นจะต้องสละถิ่นฐานแยกย้ายไปอยู่ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ ก่อตั้งเป็นจักรวรรดิโดยมีเหล่าขุนนางต่างๆ ปกครองตามเขตของตน ผนวกรวมกับหลากหลายเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นการเมือง ศาสนา นิเวศวิทยา ผสานกับมหาสงครามแห่งโลกอนาคต เมื่อดยุคเลโต ผู้นำแห่งตระกูลอาเทรดิส ได้รับมอบหมายให้ย้ายไปปกครองผืนทะเลทรายของดินแดนอาราคิส แหล่งทรัพยากรที่มีสไปซ์เป็นสิ่งมีค่า ว่าแล้วเจ้าถิ่นคู่อาฆาตอย่างตระกูลฮักคอนเนนจึงได้เริ่มเดินเกมการเมืองอันดำมืดเพื่อโค่นล้มตระกูลอาเทรดิส
How can the Emperor take everything we've built and give it to that Duke?
When is a gift not a gift?
ผืนทรายถูกเนรมิตให้กลายเป็นสมรภูมิเลือด ที่พร้อมจะปะทุไฟแห่งมหากาพย์สงคราม ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ด้วยเนื้อหาที่ค่อนข้างสลับซับซ้อน รวมไปถึงเทคโนโลยีในการถ่ายทำฉากเทคนิคต่างๆ ยังไม่สามารถพัฒนาให้สมศักดิ์ศรีกับนิยายสุดอลังการเรื่องนี้ได้ Dune จึงเป็นเสมือนยอดเขาสูงชันแห่งวงการไซไฟที่ตระหง่านท้าทายเหล่าผู้สร้างภาพยนตร์มาพิชิต และถ่ายทอดสงครามข้ามกาแล็กซี่สู่สายตาผู้ชม ในที่สุดปี 2021 อภิมหาสงครามได้ถูกเนรมิตสู่สายตาผู้ชม ด้วยความร่วมมือของค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่าง Warner Brothers และบริษัทผู้สร้างภาพยนตร์ Legendary Pictures ผ่านฝีมือการกำกับของ Denis Villeneuve ผู้กำกับสายรางวัลชาวแคนาดา มารับหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวที่เขาชื่นชอบตั้งแต่ครั้งเป็นนวนิยาย ผสมเข้ากับสไตล์การเล่าเรื่องแบบฉบับของตัวเอง จนทำให้ Dune กลายเป็นภาพยนตร์ที่กวาดรางวัลออสการ์ปี 2022 ไปถึง 6 สาขา ไม่ว่าจะเป็นกำกับภาพยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม ดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม ลำดับเสียงยอดเยี่ยม และเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม นี่จึงเปรียบเสมือนใบเบิกทางสู่อภิมหาสงครามที่จะพลิกโฉมทั้งจักรวาล เมื่อทาง Warner Brothers ประกาศที่จะสานต่อเรื่องราวของผู้สืบทอดเชื้อสายตระกูลอาเทรดิส อย่างพอลที่จะต้องหาทางพิสูจน์ตัวเองให้แก่พันธมิตรใหม่ เพื่อปลดแอกจากการถูกกดขี่ และกอบกู้ตระกูลของเขาให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง พร้อมกับการก้าวเข้าสู่มหาสงครามที่จะเปลี่ยนแปลงทุกชะตาในจักรวาล ร่วมเป็นสักขีพยานในมหาสงครามที่จะเปลี่ยนผืนทรายให้กลายเป็นสีเลือด สั่งสมความเดือด เพื่อกอบกู้ทุกอย่างคืนจากทรราช ไปกับชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ใน Dune Part 2